สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่แทรกเตอร์โอมครับ วันนี้มาตะลุยงานตัดหญ้าสวนปาล์ม 27 ไร่กันนะครับ เห็นเที่ยงธรรมครับ ไม่ค่ำไม่เข้าแปลง เพราะกว่าจะเข้าแปลงก็เกือบจะค่ำทุกวันนะครับ ดูฝุ่นครับทุกคน โอ้ยยาลักกะ กระจุยกระจายครับฝุ่น และวันนี้เทนก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ เขามากับแทนสายดันรถไม่พังอย่าไปเรียกเขาว่าไอ้น้องแทนแทนแทน M7040 รถใหม่ป้ายแดง ดูครับความแรงของแทนครับ ฝุ่นโคตรเยอะ ฝั่งนิวจอนต้านะครับ 95 แรงม้า มาด้วยเครื่องตัดหญ้า CMT มาวิวสวยด้านหลังเป็นภูเขาครับ ไปแทนไป ดูฝุ่นนะครับ ฝนไม่ตกเลยครับที่นี่ รถใหม่ป้ายแดง M7040 แทนมันขับดีนะทุกคนช่วงนี้ฝีมือนะครับ แปลงนี้เราก็คิดไปไร่ละ500 บาทนะครับ ตัดขวาน2รอบ รอบแรกตัดแบบนี้นะครับ รอบที่2ก็ขวานกันแบบนี้นะครับ ไร่500 บาทครับ เป็นปาล์มเพิ่งปลูกนะครับ ข้างหลังเป็นวิวภูเขาโคตรสุดแต่ในแปลงเนี่ย อบอวลไปด้วยฝุ่นทั้งนั้นเลยครับ อะไรเสีย อะไรเสียอีก ลงไปดูดิ ไปดูดิ อะไรเสียอีก เป็นไรแทน แต่
ตอนหลังนี่มันกีร่วม
สลักรวมเลยเหรอ สลักเปล่ายังเอามึงไม่อยู่อ่ะแทน
ตุ้น
ฝุ่นเยอะ
ตัดไปตอนโต๊ะตอนนึงละ
เนี่ย
ตอนเดียวนี่เลมินตุ้น
ตกเบื่อ
ตัวลังเลมิน
ตัดออกปาล์มตอนนึงอ่ะ
มานี่ตัวนี้
อ๋อ
นอนอยู่ เลมินตุ้น
ใครตัดอ่ะแต่เนาะ ฝุ่นมันเยอะมองไม่เห็น ถูกปาล์มกันต้นหนึ่งเลย
ดันเย่งกันไม่ได้
โอเคใกล้จะเสร็จแล้ว นี่ครับฝีมือแทน โดนปาล์มต้นหนึ่งครับ ขาด แจกๆเลยทุกคน เดี๋ยวต้องบอกเจ้าของแปลงนะครับ อันนี้ต้องบอกนะ ไม่ได้ครับ ทำผิดต้องยอมรับทุกคน ถ้าเกิดเขามาเห็นเองเนี่ย อันตรายเลยครับ เดี๋ยวเขาจะโกรธ แต่ถ้าเราบอกก่อน ผมว่าไม่เป็นไรหรอกซื้อปาล์มมา ปลูกใหม่ให้แกเนาะไม่เป็นไรครับ การทำงานมันก็ผิดพลาดกันได้เสมอแหละ ไม่มีใครไม่เคยตัดโดนต้นปาล์มและไม่มีใครไม่เคยตัดโดนต้นยางหรอก อะไรเสียอีกแล้วอ่ะแตน <laughs> อะไรเสียอีกแล้วอ่ะแตน มาดูฝั่งนิวจอนต้ากันบ้างครับ ตัดด้วยเกียร์กระต่ายหนึ่ง โอ้ยจูด สีล้อหน้ารั่วทุกคนข้างขวาเปลี่ยนซีลไม่อยู่นะครับ รอบนี้น่าจะต้องเปลี่ยนลูกปืนแล้วมั้งเห็นเลยใช่ไหมเป็นคราบดำๆที่ล้อหน้า ฝุ่นเยอะมาก เครื่องตัดหญ้า CMT ครับรอบจัดปั่นละเอียด โอ้โหดูฝุ่น ฝั่งของแทนก็ฝุ่นไม่แพ้กันเลยครับ เกือบดับแต่กลับมาได้ เกือบดับแต่กลับมาได้ เด่นแปลงนี้ไม่ได้ไถนะครับ ตอนเขาล้มไม้ก็ปลูกเลยครับ ดีๆนะแทนต่อยเก็บดีๆ ไร่ละ500 บาทครับ27 ไร่10 ไร่ 5,000 20 ไร่ 17,535 13,500 บาทครับ ตรงไหนไม่โดนต่อไปเก็บ ปรับสกีกันหมดเลยนะครับแปลงนี้ เพราะดินมันไม่เสมอ แทนก็น่าจะตัดด้วยเกียร์กระต่ายหนึ่งครับ รอบเครื่องอยู่ที่ประมาณสัก 1,200 เหลือแค่ประมาณ5 ร่องนะครับทุกคน อีกประมาณไม่ถึงชั่วโมงก็น่าจะเสร็จแล้วครับ ผมว่าอยากจะขึ้นไปนั่งข้างรถแต่เห็นฝุ่นแบบนี้ไม่ไหวครับ วันแรกเราพา L47 มาด้วยนะครับ แต่ว่าตู้ตัดหญ้าลูกปืนแตกก็เลยต้องพักก่อนครับ นิวจอนต้าวิ่งโคตรเร็ว รอบเครื่องประมาณ 1,300 1,400 น่าจะได้ หลังจากซ่อมไป 300,000 กว่าบาท ตอนนี้ใช้งานเหมือนรถใหม่ มีอย่างเดียวก็คือซีลล้อขวานะครับรั่วเอาไม่อยู่ เดี๋ยวว่าจะลองเปลี่ยนลูกปืนดูนะครับผมว่าน่าจะเป็นที่ลูกปืนถ้าเปลี่ยนลูกปืนรอบนี้ไม่อยู่ก็น่าจะ เปลี่ยนยกข้างแล้วทุกคน ยกลูกยกก้อนไปเลยครับเพราะน่าจะเกี่ยวกับพวกเฟืองพวกเพลาอะไรสึกแล้ว โอ้ยฝุ่น นี่แหละผู้ชายคุกฝุ่นครับกอดไม่อุ่นเหมือนคนมีตังค์ ต้องยกให้อาชีพรถไถเลย ดูล้อหน้าข้างขวาดำปิกเลยครับน้ำมันรั่ว แม่เครื่องตัดหญ้า CMC รอบจัดจ้านมากครับ ปั่นละเอียดเลยทุกคนไม่ต้องถอยซ้ำกันเลยนะ เปลี่ยนแวววับไปเลยครับ แต่มันไม่ปิดปากปิดจมูกเลยครับ แหมเจอหัวตอไม่ได้เลยนี่แตนเนี่ยแตนมันชอบดันจริงๆแตนสายดันจริงๆเจอไม่ได้เจอเป็นดันเจอเป็นดัน ดู ยังไม่ยอม ดูแตนตามดูแตนตาม เชื่อผมหรือยังอ่ะทุกคนอย่าแตนสายดันเนี่ย แหมปิดจมูกก็ไม่ปิดอ่ะแตนเดี๋ยวก็ป่วย ฝุ่นทั้งแปลงดูดิ ดูรถถอยหลังเข้าไปหาฝุ่น แล้วแตนไม่ปิดจมูกเลยอ่ะ เกือบจะเสร็จกันแล้วครับ27 ไร่ครับ สายเก็บ โอ้ตรงนี้เอียงใจได้เลยครับแตนมันใจกล้านะ ดูไป โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็พามาดูการทำงานนะครับหลายคลิปแล้วครับไม่ได้ถ่ายทุกคนดูนะเราทำงานกันทุกวันนะครับมีงานทุกวันจริงๆแต่ว่าไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับเพราะว่าติดด้วยหลายภารกิจนะทุกคนหลังจากนี้นะครับก็น่าจะมีเวลาถ่ายวันละคลิปให้ทุกคนดูการทำงานเนาะก็เห็นแตนสายดันนะครับปะทะกับเต็นเที่ยงธรรม M70 ปะทะ M9540 แต่ที่รู้ๆคือแตนตัดต้นปาล์มเขาปังไป1ต้นนะครับเดี๋ยวต้องบอกเจ้าของแปลงเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ